บักโม่เก็บมาไว้เต็นท์แล้วแต่มื้อวาน วันที่ 16 เด้เนาะ มื้อที่ 17 บ่
กินเพิ่นข่อยตะหมาข่อยยังกิน
มื้อนี้วันที่ 17 เก็บมื้อวานวันที่ 16 เอาผู้ใดมาเกี่ยวหญ้านำมื้อนี้ บักโม่เต็มเต็นท์ เอาออกจากรถแล้วโบ
สี่รถ สี่รถรั่ว
ปีนี้บักโม่บ่ปานใด มันเป็นหยังก่อละหึ เป็นใบสั้น โอ้ย หน่วยนี่คือใหญ่แท้ จักบาทก็ได้ หน่วยนี้ว่ามันใหญ่ที่สุดในสวน
โอ้ย บักโม่บัก
มาบ่เห็นเพิ่นแก่ มาบ่ทัน
ล็อกไปล็อกไป ไปล็อกไปล็อก
นี่
ล็อก ล็อกไปปลด
หน่วยดำๆ อุ้ย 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 อุ้ย
ล็อกล็อกไป ล็อกล็อก เขาเปิดสวิตช์ปั๊บมันสิทำงาน
เอาสรุปแล้วนี่ เขาเก็บปึ๊บนี่ เขาบ่ต้องกดให้เขา เขาก็กดได้บ่ บ่ สมมุติข่อยมันอยู่รถข่อยอยู่มื้อนี้มันสิเปิดรถ เดี๋ยวเขาบอกเขาว่าเปิดตัวนั้นเนาะ
เจ้าของรถยังบ่จักอยู่ติ
โอ้โห แล้วเขามาส่งรถมื้อไหนเขาอธิบายบ่ครับ เขามาส่งเขาเนาะ มาจากกรุงเทพฯ
อธิบายไปเฮาก็บ่รู้เรื่อง
เขาไปเติมน้ำมัน ไปหามันเติมน้ำมันบ่พอเนาะ
คือกันแล้วบ่มีบ่เห็น บ่มีฮู้
ชุดเดียวมันสิอยู่ติดกันกับมันฝาเปิดกระโปรงอะนะ
หน่อยเยอะอยู่เยอะ
กระจกแล่นวืดวาดว่า
ปีนี้บ่ค่อยปานใด
บัดนี้บักกันเลยว่า โอ้ พี่ พี่ ว่าซั่น
บ่ค่อยได้
ตับบ่ออกเลย
เขี่ยไฟลง
เฒ่าแก่
ยังว่าเฒ่าแก่ติ
เฒ่าแก่บ่บอก
อันนี้เจ้ามาซื้อขายไปขายนั่นต่างหากบ่ คือเฒ่าแก่คือกัน
แก่ไปไหน
บ่ มาเฮ็ดซอยหลานนะเสือ
แก่ไปไว้
แก่ไปนี่แม่ ร้านยายจันนี่แม่
โอ้ หม่องหั่นน่ะ
เออ
เอาไปขายพุ่นเลย
เออ เป็นขายเทิงเทิงเทิง ลูกค้ามาบอกเขาจะไปหุ่นเลย
แม่น
มันสบายนะ บ่ต้องลงมาสวน
ไปเอาอยู่พุ่นเด้อ หนทาง เลาะหนทางพุ่นติ ทางลาดยางพุ่นบ่ ฟากสะพานไป
อย่าไปยุ่งกับเพิ่น มาละ ข่อยได้เอาเหล้าที่ค่ะ
แก่ไว้หนทางพุ่นเด้อ
คนละเมาเหล้าไป
ทางลาดยางพุ่นละ สังคอม ทางสิไปสังคอมพุ่นละ บักโมอยู่บ้านพงเพิงมีหลายสวนเด้บัดนี้วันที่16 17 18 19 20มีเบิด
ว่าเมียมา ว่าเมียสิมา
เขาโทรมาแล้วบ่ได้มาหรอกเขาว่าผู้บ่มีผู้พาเขาเจ้ามา
โยนบักโม่ขึ้นรถ รถแดงป้ายแดง
เขาว่าเขาสิว่าโม่ ที่งานเดียวกันว่านี่ล่ะเขาสิ
ขายบักโม่จนว่าได้ออกรถป้ายแดง รถก็สีแดงแดง
โม่กระแดงนี่ดี
โม่ก็แดงหวานอร่อยแซ่บ
แดงคือเอาสีรถนี่ล่ะ
กระติกน้ำก็แดง พูดน่ะ
เด็กกระติกน้ำที่ ตู้นั้นเราเอามาน้ำรัวๆแล้วว่าจะเปลียว
อีนุ่นลูกมันเนาะผู้บังงามนุ่นลูกมันน่ะ
สั่นละเนาะ แม่ก็เฒ่าไปเรื่อยละ
มากับแม่
ป๊าดอันอยู่เข่งนี่เฮ็ดจังไดคือโพดแท้นี่เลือกไว้ต่างหากวะ เออ ขอเบิ่งได้เด้อเบิ่งซื่อๆดอก ขอส้มได้เด้ออยู่ในเขต คัดพิเศษ
สั่งมึงรู้จักกิโลเอาสั่งมึงเนี่ยหัน
ห
ถ้ามันเป็นข้าเจ้ามึงเนี่ย
น่วยเราจักโลถึง8 9ได้บ่นี่
เอาไปสั่งมึงอ่ะแล้วเจ้าสั่งมึงรู้จะสั่งไงกัน
หน่วยใหญ่เรื่องหมู่
ไปสั่งมึงว่ามันได้10 โลผมต้องไปแก้ไป
โอ้เดี๋ยว เปิดตาสั่งขึ้นก่อน
เออ
เปิดตาสั่งขึ้นแล้วสิสั่งให้เบิ่งว่ามันได้จักโล
จะฮอดแล้วบ่เก้ากลัวเนาะเกีย
หน่วยใหญ่ๆ
เมื่อนั้นข่อยเอาเมื่อ2 โล
โอ้ยโอ้ย อุ้มมาอุ้มมาสิมาสั่ง
เออสั่งให้ลูกค้าพวกเนี้ย
ว้าย
บ่แม่นนี่เพราะว่ามันไก่รอบมันแหม
บักโม่ โม่หน่วยนี่หนัก
เจ้าก็ยังขึ้นสั่งเจ้าบ่ฮอดรอบมันบ่ ไปสั่งมันก็ไก่ตู้บิน
หนัก6 โล
มันไก่หรอ
ไก่มันก็เลยลงล็อกมันสิเป็นล็อกไปเลยถ้ามันไก่ล่ะที่บ่ตี
หนัก6โลบักโม่หน่วยนี่ หน่วยใหญ่ที่สุดในหนองในสวน
แน่นอน
ตอนนี้
ในสวนในหนอง
โอ้ยอัน10 โลน่ะข่อยสั่งอยู่หมู่บ้านนี่
ใหญ่กว่านี้ก็มี
บ่ โอ้ใหญ่กว่านี้ก็มี10โลว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้บ่ใหญ่ปานใด โอ้ยบักโม่แหม หน่วยใหญ่เติบอยู่ใส่รถขายข้างนอก
แย่ไปได้อยู่
ไปขายทางลาดยาง
ยายจัน
ร้านยายจัน
ตู้เหลืองก็ตู้บินถาอยู่คนบ่ไปเฮ็ดฮอดเวียก
ขายัง
ขายบักโม่
ถ้าลงบักโง่ซอยตัวมื้อนี้บ่ไปเนาะ ไปจังได๋
เรายังคือบ่แก่แล้วมาขนอยู่พี่พร้อม
บ่มาเบิดสองขวดใหญ่ล่ะ
บอกผู้บ่าวข่อยมาพี่เนี่ย
โอ้ยเราฮู้ว่าตู้มาแล้วก็มาแล้วเนาะเราบ่รู้เนาะ เดี๋ยวสิบอกอยู่ดอก
บ่โทร บ่โทรบอกกันติ
ต้องผู้บ่าวเพื่อนเลย
บ่เพื่อล่ะอีหลีนี่ล่ะ
ไปจะจาก